คุณลำพรจะต้องซื้ออีกไหมครับ ไม่งั้นเราก็จะได้พายเรือกลับบ้าน
คงไม่ต้องแล้วมั้งก็มีของฝากพ่อกับแม่เธอแล้วก็ขนมฝากน้องๆเธอแล้วนี่ กลับกันได้เลย
แต่ที่คุณลำพรซื้อเนี่ย มีแต่ของให้บ้านผมทั้งนั้นเลยนะครับ
อืมอย่าคิดมากสิเธอเคยช่วยฉันฉันก็ช่วยเธอแล้วฉันจะซื้อของให้บ้านเธอบ้างมันจะเป็นไรไป เธอก็คิดซะว่าครอบครัวเธอก็เหมือนครอบครัวฉันละกัน ไปกลับบ้านกัน
ค่อยๆนะครับคุณลำพร
ว้าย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 แต่ละ
แหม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  นึกว่าใครที่ไหนมาถ่ายละคร ตอนที่นางเอกเสียหลักจะล้มให้พระเอกกอด แต่พอมาดูใกล้ๆ อ้าว นี่มันแม่พาลูกชายมาเที่ยวนี่นา